ไปไปเห็นอะไรไหม มีหนูบ่ มาปีเร็ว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  มาเร็วตามมาตามมา เจ้าดำเร็วกว่าเพื่อนมาเร็ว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  ไล่หนูให้แน่ ไล่หนูให้แน่ หนูขึ้นเถียง เซ็ตถูกไล่พี่น้อง หมาข่อยเป็นหมาพานอีหลี บ่มีหมาขี้ข้าน แต่ว่าเจ้าของขี้ข้านเนาะ <laughs> หมาดูก็คน ถึงยามฤดูแล้งมาคาบหนูมาไปให้เจ้าของทีละสองตัวพุ่นนะพี่น้อง นำทีมโดยแม่การแม่ใหญ่การนะคะ แล้วก็น้องบอลลูนแม่บอลลูน น้องดำน้องนาค สี่ตัว เอาเร็วๆๆเจอไหม พ่อบ่ พ่อบ่ พ่อบ่แม่ใหญ่การ พ่อหนูบ่ พามาเฝ้าสวนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ถือลักไปแล้วพี่น้องยางข่อย ข่อยใจหายใจหาย เห็นแตะโปยางแรงแงงอยู่สิแหละพี่น้อง บ่มีหอดยาง เปลี่ยนอดเติดพี่น้อง เปลี่ยนอดเติดเบิดพี่น้อง ฝนก็ตกดีดีพี่น้องล้นโปแฟะแฟะ ข่อยก็เครียดเครียดเนาะ กรีดยางก็บ่ได้กรีด แถมยังมีคนทำมันลักซกจกหออีกอยู่บ่เศร้า ย่ำเฮาเผลอนะแหม่ อยู่บ้านข่อยก็ไปเฮ็ดสวนยางเนาะพี่อุ้ยสวนหวายพี่น้อง ไปเสียหญ้าสวนหวายหมู่บ้านนี่ นี่แหละค่ะ อันโปใหญ่ๆนี่กรีดใส่ไม้เด้อค่ะนี่ ได้บ่หลายเลย อันนี้เพิ่งกรีดใส่เมื่อคืนนี่เองค่ะได้นิดเดียวฝนห้ามพร้อม เขาโจกเอาพี่น้องโจกเอาโปนี่แหละบักใหญ่เลยเต็มโปเลย ตั้งแต่ต้นนี่แหละค่ะลงไปจนสุดพุ่นกระโปก็บ่ขึ้นข่อยเนาะซุ่มหนึ่งเอาไปเลย ซีเมนหมาเห่าเพิ่นหั่นแหละ เพิ่นละฟ้าว ก็เลยจัดการถางเนาะค่ะพี่น้องถางให้เป็น ใจหายแล้วแม่ใหญ่ไผ่ ใจหายแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกดีพี่น้องเอ้ยกรีดยางก็บ่ได้กรีด แถมยังมีขี้กาวขี้ม้าขี้ยาขี้ซ่ามาลัก ใจหายพี่น้องเอ้ย บ้านพี่น้องน่ะเป็นคือกันบ่เนาะ โลกนี้ซะมาหนาอยู่แท้ มันหนาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยโลกอันนี้แหม แม่ยายการ เป็นจังไดแม่ยายการ คือบ่ คือไหม หืม คือบ่ เป็นจังไดเจ้านาย คือบ่เจ้านาย แรงเอาเขาไม่กินซุมื้อน่ะคือบ่ ค่ะพี่น้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าไผ่เศร้าเมื่อยพักเมื่อยก็เลยเอาคลิปเนาะ ตอนนี้ก็สิไปกินข้าวกินปลาอาหารล่ะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาเบิง เขามาชมนะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าไผ่ด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ